กำไรมีแต่ไม่ให้ คือทุกโรงงานอ่ะมีกำไรหมดแหละนะครับไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้หรอกถ้ากฎหมายกำหนดนะ บริษัทไหนมีกำไรต้องจ่ายโบนัสตามสัดส่วนผลกำไรเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรา เราก็ขยันนะลูกจ้างก็ต้องขยันใช่ไหมล่ะเพราะทำงานเยอะก็คือได้โบนัสเยอะเพราะกำไรเยอะ มันก็จะกระตุ้นเร้าให้ลูกจ้างอ่ะสนใจทำงานสร้างงานที่มีคุณภาพ เพื่อตัวเองจะได้ค่าตอบแทนที่เป็นธรรมนะแต่ทุกวันนี้ขยันแค่ไหนอ่ะ ทำแทบตายสุดท้ายบอกขาดทุน ทำแทบตายสุดท้ายบอกขาดทุน แล้วใครมันจะมีกำลังใจที่จะทำต่อ บริษัทโตขึ้นมีทรัพย์สินมากมายขยายโรงงานแต่เราอ่ะเราหนี้สินมากขึ้น ชีวิตลำบากขึ้นแก่ตัวขึ้น เหนื่อยขึ้นแต่ค่าตอบแทนกลับเท่าเดิม มันเป็นธรรมสำหรับเราไหมล่ะ บางคนทำงานมา10-20 ปีอยู่ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกสร้างโรงงาน สุดท้ายเขาก็ให้ประโยชน์กับคนรุ่นใหม่ที่มีพลังแรงกายที่จะสรรสร้างธุรกิจไปได้คนรุ่นเก่ารุ่นบุกเบิกที่สร้างมาเขาก็มองว่าเป็นกลุ่มเนื้อร้ายที่เกาะกินองค์กรจะต้อง จัดโครงการจำใจจากสมัครใจลาออก เพื่อหวังทำลายคนเงินเดือนเยอะหวังทำลายพวกอายุตัวเยอะแต่ทำงานได้น้อยเพราะร่างกายเสื่อมสมรรถนะแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่แบบมันน่ารังเกียจในสังคมการจ้างงานอ่ะผมมองนะ แต่หลายคนอาจจะพอใจก็ได้สำหรับโครงการต่างๆที่รับเงินเกษียณอายุก่อนกำหนดแล้วออกไป มันก็เป็นประโยชน์กับบางกลุ่มแต่บางกลุ่มมันก็ไม่ใช่ประโยชน์นะครับ